เมสซี่ประกาศว่าโปรตุเกสไม่มีทางคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2026 โลกฟุตบอลแตกแยกกันอีกแล้ว LeoMessi เพิ่งประกาศข่าวช็อกด้วยการสาดน้ำเย็นใส่คริสเตียโน โรนัลโด คู่ปรับตลอดกาลไม่ใช่แค่คำพูด แต่นี่คือการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ ขณะที่ฟีฟ่าเตรียมจัดฟุตบอลโลก 2026 แชมป์เก่ากลับลดความสำคัญของโปรตุเกสลงอย่างเปิดเผย ในการให้สัมภาษณ์กับ ESPN เมสซี่ประกาศอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาไม่ได้นับโปรตุเกสเป็นทีมอันดับต้นๆของฟุตบอลโลก 2026 เมสซี่จัดอันดับทีมที่แข็งแกร่งที่สุด สเปน ฝรั่งเศส อังกฤษ บราซิล และเยอรมนี โปรตุเกสของโรนัลโดถูกตัดออกจากลิสต์นี้ไปอย่างสิ้นเชิง เมสซี่ยังเล่าถึงประสบการณ์ของเขาในฟุตบอลโลก 2022 เขาย้ำว่า Argentina ต้องอาศัยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของมาร์ติเนส และลูกยิงจุดโทษเพื่อคว้าชัยชนะ นัยยะ ฟุตบอลโลกคือทัวร์นาเมนต์ที่เต็มไปด้วยรายละเอียด และโปรตุเกสก็ไม่มีรายละเอียดมากพอ โรนัลโดจะตอบสนองอย่างไร ความเห็นนี้สะเทือนใจซูเปอร์สตาร์ผู้ปรารถนาที่จะยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุดของโลกเสมอ เร็วๆนี้ ความขัดแย้งอันรุนแรงจะเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป นี่คือความขัดแย้งระหว่างสองชาติที่ยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลที่ถูกผลักดันโดยสองชาติที่ยิ่งใหญ่ เมสซี่กำลังใช้ตำแหน่งแชมป์เก่าของเขา เพื่อกดดันคู่แข่งอย่างหนัก คำพูดนี้จะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของทีมชาติโปรตุเกสก่อนการจับฉลากหรือไม่ พวกเขาจะเปลี่ยนความดูถูกนี้ให้เป็นแรงผลักดัน หรือจะพ่ายแพ้ต่อแรงกดดันจากสื่อ